มีแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่ผมไปดู มันสามารถตรวจชีพจรด้วยมือถือได้แล้ว แค่ให้มือถือเรามีแฟลชก็พอครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ในช่อง DD Kch นะครับ วันนี้คือผมจะมาบอกว่ามีแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่ผมไปดู มันสามารถตรวจชีพจรด้วยมือถือได้แล้ว แค่ให้มือถือเรามีแฟลชก็พอครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปดาวน์โหลดแอปนี้เลยครับ วัดอัตราการเต้นหัวใจทันทีครับ แล้วก็กดเปิดเข้าไปเลยครับ ช่วงนี้อาจจะไลน์เด้งหน่อยนะครับ พอดีว่าเรียนออนไลน์ เพื่อนๆเรียนออนไลน์กันไหมครับ ช่วงนี้ต้องเรียนออนไลน์ มาตรงนี้ปุ๊บให้ท่านผู้ชมนะครับ ล็อกอินด้วยอีเมลครับ ทุกคนจะล็อกอินด้วยอีเมลไหนก็ได้ จะล็อกอินด้วย Facebook ก็ได้นะครับ แต่ของผมจะล็อกอินด้วยอีเมล แล้วก็ให้ทุกคนเลือกอีเมลที่จะทำได้เลยครับ เออ แล้วก็ตรงนี้ต้องรอสักครู่นะครับ แล้วเราก็ต้องรอการล็อกอินครับ พอมาถึงหน้านี้มันจะให้ซื้อครับ แต่เราไม่ซื้อ แล้วก็กด no ไปก่อนเลย แล้วก็กดย้อนกลับครับตรงนี้ โอเคครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ มันบอกว่าให้เราวางกล้องไว้ที่ตรงกล้องครับ โอเค ที่กล้องเลย แล้วก็ให้เราให้เราเอามือของเราครับ ไปวางไว้ที่กล้องครับ แล้วแฟลชก็จะเริ่มขึ้นมาทันทีครับ มือเราต้องอยู่นิ่งๆนะครับ ถ้ามือเราไม่อยู่นิ่งๆ มันจะตรวจไม่ได้นะครับ โอเคครับ มันกำลังตรวจเนาะ โอ้หัวใจผมเต้นเร็วมากตอนนี้ ชีพจรเต้นอย่างอย่างเร็ว <laughs> ก็ขึ้นมาให้แล้ว ชีพจรของผมเต้นอยู่ที่ แปดสิบหก ต่อนาทีในวินาทีอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนได้อยู่เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อกด แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ